โอ้ มาลาดตระเวนนำ
อยู่บ่ให้เขาเลยอยู่
นี่กุญชรนี่หว่างาอย่างนี้กุญชรนี่หว่า งาอย่างนี้กุญชร
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
คนอยู่ตรงรถระวังนะครับ มีช้างทางขวานะครับ
โขลงใหญ่ โขลงใหญ่ปิดถนน
โอ้โห เยอะมาก
ด้านหน้าอย่าขยับนะครับ ด้านหลังถ่ายอยู่ ตัวนี้สอนไอ้ครูสอน
ภูธร